ขออนุญาตนะครับ กับผมนายภูเมธ เปมิพงศ์นะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอสังขละบุรีนะครับ ให้มากล่าวรายงานต่อท่านประธานนะครับ ครับเรียน ว่าที่ร้อยตรีศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี กระผม นายภูเมธ เปมิพงศ์ปลัดอำเภอสังขละบุรี ได้รับมอบหมายจากนายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วมนายอำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติ ระดับจังหวัด ด้านเศรษฐกิจ คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอปป ราษฎรตำบลไร่โว่และผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน มีความยินดีและรู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนตำบลไร่โว่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ในวันนี้ ตำบลไร่โว่อำเภอสังขละบุรีอยู่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ชายแดนที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศและมีปัญหานานับประการ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง เข้าไปพัฒนาความเป็นอยู่สร้างความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ขัดกับหลักกฎหมายและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมอำเภอสังขละบุรี จึงได้จัดโครงการอบรมปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมสร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชนตำบลไร่โว่ อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2567 ขึ้น
ท่าน ปลัดอำเภอผู้แทนท่านนายอำเภอสังขละบุรีครับ ท่านสมนึกสิทธิการนานะครับท่านพลังงานจังหวัดกาญจนบุรี ท่าน คณะทำงานโครงการพัฒนาชุมชน ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติระดับจังหวัด ท่านหัวหน้าหน่วยงานและผู้แทนที่มาร่วมในวันนี้ ท่าน คณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอปป ราษฎรตำบลไล่โว่และผู้เข้าร่วม โครงการทุกท่านครับ วันนี้ต้องขอกราบเรียนว่าท่านร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ผู้ว่าการจังหวัดกาญจนบุรีของพวกเรานะครับ ท่านติดราชการกับท่านองคมนตรี จึงได้มอบให้ผมศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ ได้มา ร่วมพบปะกับทุกๆท่าน ในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้นะครับ พวกเราก็ทราบกันดีว่า ตำบลไล่โว่นะครับไม่ว่าจะเป็นในบ้านสละวะบ้านไล่โว่ของพวกเรานั้น ก็ตั้งอยู่ในเขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก เรา เป็นที่อิจฉาของทุกๆมุมโลก ทุกๆมุมประเทศ ว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่ ทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกที่ตั้งอยู่ในประเทศไทย ซึ่งมีอยู่ไม่กี่แห่งเท่านั้นเอง เราเป็นมรดกโลกมาตั้งแต่ปี 2534 แล้วนะครับ เรามีพื้นที่ที่เป็นมรดกโลกทุ่งใหญ่นเรศวรเนี่ย2 ล้านกว่าไร่ อยู่ที่จังหวัดตากล้านนิดๆอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรา โดยเฉพาะสังขละบุรีนี้ถึง1,200,000 กว่าไร่ ถ้าเรามาเทียบกับกรุงเทพมหานครนั้นพื้นที่ทุ่งใหญ่นเรศวรที่อยู่ที่สังขละบุรีเนี่ยเท่ากับ2กรุงเทพมหานครทีเดียว2กรุงเทพมหานครถ้าพูดไปแล้วเราเดินทางจากตัวเมืองกาญ